เปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ อืม น่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู เค้กมะพร้าวอ่อนสูตรนึ่งค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากดูวิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มเตรียมในส่วนของแป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ เกลือป่น เบกกิ้งโซดา น้ำกะทิ น้ำมันคาโนล่า น้ำมะพร้าว และน้ำมะนาวค่ะ โดยกวางจะตอกไข่ใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนๆให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ เกลือป่น น้ำมันคาโนล่า คนๆให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ แล้วกวางจะใช้แป้งเค้กเทผ่านกระชอนนะคะ และตามด้วยเบกกิ้งโซดา ร่อนใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นกวางจะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนจนแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ และคนๆให้เข้ากันเลยนะคะ ได้แล้วกวางจะใช้แผ่นฟิล์มคลุมพักไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แบบนี้นะคะ กวางจะตักตัวขนมใส่ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เนื้อขนมเวลานึ่งเขาจะฟูๆขึ้นหน่อยค่ะ สูตรนี้ของกวางจะได้ทั้งหมด เจ็ด ถ้วยนะคะ เอาใส่ลังถึงไว้เลยค่ะ และกวางจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด สามสิบ นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลยนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาลงพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำกะทิ เนื้อมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น แป้งกวนไส้ และกลิ่นวานิลาค่ะ โดยกวางจะเอาน้ำกะทิเทใส่หม้อไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น และแป้งกวนไส้ค่ะ คนๆให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนโดยที่ยังไม่ต้องตั้งไฟนะคะ พอแป้งละลายไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ กวางจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ หรือจะใช้เป็นกลิ่นมะพร้าวก็ได้เลยนะคะ คนๆให้เข้ากันแล้วเอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ โดยกวางจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนกวนตลอดเลยนะคะ พอกวนไปสักพักเนื้อเขาจะข้นๆขึ้นนะคะ ของกวางจะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ แล้วจะเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปเลยค่ะ กวางจะคนๆจนเนื้อมะพร้าวร้อนเลยนะคะ ได้แล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ พอซอสมะพร้าวเย็นแล้วนะคะ ตักมาราดใส่บนเค้กได้เลยค่ะ ใส่ได้แบบจุกๆฉ่ำๆเลยนะคะ ได้แบบนี้พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ฉ่ำๆเลย อืม น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เค้กมะพร้าวอ่อนสูตรนึ่งที่กวางทำในวันนี้นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรทำง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีและไม่ต้องมีเตาอบก็ทำขนมได้นะคะ ตัวขนมก็จะอร่อยละมุนมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย